สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมนินามารีนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาเล่นเกม blade ball นะคะ ขออภัยในความล่าช้าด้วยนะคะพอดีเราขี้เกียจแล้วก็ ตามนั้น แล้วก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ ขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าอาทิตย์ที่แล้วเรามีสอบค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเล่นย้อนหลังให้ นี่ สุขสันต์วันเด็กนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันครูไปด้วยค่ะ เอา นี่ วันนี้นะคะเรากลับมาอยู่ในเกม blade ball นะคะ เกมใหม่ค่ะ มันก็ไม่ได้ใหม่หรอกนะ แต่ว่าเราก็แค่เพิ่งมาเล่นครั้งแรก ไม่ครั้งแรกหรอกเราก็เคยเล่นมาแล้ว โอ้ มาดูตาต่อไปกันดีกว่าค่ะ เอ๊ะ อันนี้แบบอะไร แบบนี้ไม่เคยเห็นนะคะ แมปดูดีมากเลย น่าจะเพิ่งอัปเดตเข้ามานะคะ โอ้แตกหนึ่ง เดี๋ยว แล้วก็คิดว่าเราน่าจะเป็นลายต่อไปด้วย เอ๊ะ มาละ เอ๊ะ โอ้โห hardcore จริง นิ่งๆเอาไว้นะสาว ขออนุญาตเงียบนะคะ เพราะว่าต้องใช้สมาธินิดนึง เกมฝึกสมาธิ มือลั่น ไปกดอย่างอื่น โฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปะปะลงปะปะลง แต่ว่าเสียงมันอาจจะ slow slow นิดนึงนะคะ เพิ่งตื่นนอนแล้วก็มาพากเลย <laughs> ยังไม่ได้ปรับเลย ก็ยังมีความง่วงเปปนอยู่ เอ้ย นี่เราตีแบดกับผีเหรอเนี่ย แตกหนึ่ง แตกอีกหนึ่ง อ่ะ เหลือคนเดียวละ คนนี้น่าจะเก่งอะ ฮะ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 เดี๋ยวชนะได้ไงก่อน ฮะ เฮ้ย เอ๊ะ โอ้เกิดความสงสัยในหัวแต่ก็รู้สึกดีใจเหมือนกัน มันเถอะ มาดูตาต่อไปกันนะคะแบบนี้มันจะเป็นแบบในช่วงเทศกาลคริสต์มาส คริสต์มาสนะคะแล้วก็แตกไปหนึ่ง หาท่าเต้นดีกว่า กระจิบกระจิบกระจิบ เอาตีไป มันมาแล้วแตกแน่ แตกแน่นอน 100% แตกแน่นอน 100% เรามารับ quest ดีกว่า ได้มา35 quest ดีใจ มาดูตาต่อไปกันดีกว่าค่ะ ตังเราโคตรดี ตังเราแบบ2222นี่มันเลขออกหวยปะเนี่ย ไม่รู้สิ ไปตีไป เหลือแค่ มาดูแมปเดิมของแมปที่แล้วของที่แล้วของที่แล้วแล้วกันนะคะ ไอ อันนี้แมปเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่แมปเดิมนี่นะ อะไรเนี่ยมัว เอ้ย มาเดี๋ยว แล้วเราก็น่าจะแพ้เหมือนเดิม <laughs> ระยะประชิดแบบนี้ไม่รอดทุก <gasps> ชนะได้ไง ว้าว แชมป์2สมุย เย้ ฮุลเล่ มาดูกันว่าจะชนะอีกรอบหนึ่งไหม โอ้ มาเสียฟู วิ่ง วิ่ง แต่นี่เราก็จะเพลเหมือนเดิมนะถ้าเขาทำอย่างนั้น ไปไกลมาก เราตีกับอากาศอีกแล้วอ่ะ นั่นไง จริงด้วย ไม่เคยทำให้ทีมภูมิใจได้เลยสักนิดนึง <laughs> เกม starting in มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้อยากชนะ เพราะว่าเราจะเล่นเป็นตาสุดท้ายแล้ว ขอชนะด้วยเถิด ขอพรกับศาลเจ้า ไหนเนี่ย กด AFK แล้วนะ ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่า อันนี้นะคะเราทำค้างเอาไว้เมื่อคืนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว อันนี้คือเราจะไปนอนแล้วนะคะ ก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ